สวัสดีครับ อยู่กับช่องฮักแพงลำเพลิน Official นะครับ
ผู้ใดครับ มาแล้วก็มากับรถครูเมื่อกี้
ตอนนี้
ตัวเล็ก
ตอนนี้นั่งอยู่กับพี่เก่งแล้วก็พ่อกับแม่นะครับ น้องเข้าห้องอัดเพราะตอนนี้ไอกินสม
ๆแก่ง่วงครับ ง่วงแห้ง
บรรยากาศเป็นตอนนอน
ในห้องประเทศอีกอย่างเนาะ
ผูกอูนอนเนาะ
แม่ง
นะครับอยู่กับแม่แม่พ่อโก้นะครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ข่าวเหรอบ่แม่
รถพวกเราใช่ไหมน่ะ
ค่ะ แม่นจ้าร
ถที่มาเป็นบอ
ครูบิ๊กสวัสดีครับ
มันไม่มีที่จอดเนี่ยมันทำว่า
เขามาจอดได้บ่คะ
อาจารย์บิ๊กคุมารินทร์นะครับผมปาดน้องสิเดลองให้กับอาจารย์บิ๊กคุมารินทร์
ครูบีมาแล้ว
ครูบิ๊กนะครับ
ได้ครับ
นะครับ ว่าตอนนี้น้องอยู่ข้างในนะครับ
กลับไปใส่
ครูบิ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เด่นเด่น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออีกผมครับถ่ายผมคู่บิ๊กเร็ว
สวัสดีครับ
หนึ่งสองครับผม
ขอบคุณครับคู่บิ๊ก
นั่นเรียกพ่อมาถ่ายด้วยแพง
ครับผม
ฮักแพงเรียกพ่อมา
ไปด้วยไหมน่ะ
พ่อสวัสดีค่ะ
มาพอ
น้องแลน
หนูขยับมาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเพิ่งนะครับ
ครับผม
ไปเอาไปเขาจะได้ครับ
หนึ่งสองสามอ่ะ
ครับหนึ่งสองหนึ่งสอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไกลวะ
พ่อค่ะคู่ค่ะ หนูมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วพ่อสวัสดีค่ะ
นั่นเมียจากความแค่นั้นเนี้ยนั่งด่าเจ้าของ
วันนี้ก็อาจจะได้ยินแต่เสียง
อันนี้พ่ออะไรนะ พ่อไพบุญ
ว่ามันมันซ่อนหน่อยๆแล้วมันหาอย่าง
เมื่อนั้นที่พ่อนั่งถ่ายคลิปกับกับพ่อเออ
ลงเสียงหรอ
อยากขึ้นฉากอะ
คุณเพิ่งมาค่ะพ่อเดี๋ยวคุยรายละเอียด
โอ้ผู้มีคุณเอาลบคุณหน้าผม
เมียครับผู้อีกคุณแม่ครับ
อัน
พ่อนั่งก่อนค่ะ
พ่อนั่งก่อนครับ
จากไหนลูกเมื่อกี้นี่เลยไอ้ลูกไทยหลายคนส่งให้เด้อ
ครับผม
มีแม่สวยผมมีเด้อทั้งหลาย
ช่วงนี้ก็จะได้ยินแต่เสียงพี่ซันนะครับเพราะว่า
เขาไปเขาไปข้างในเราเป็นไง
เมื่อกี้ยังไม่ได้คุยรายละเอียดแต่เดี๋ยวครูมาแล้วเดี๋ยวเข้าไปถามแบบแบ่งท่อนแบ่งอย่าง
นี่โดดงานมากนี่สักหน่อย
แบ่งแบ่งก่อนกับไอ้
แล้ว
นานๆจะแบ่ง
ลึกลับปะจ้ะซอยนี่
โอ้ยหาผมมาสามหลอก
ผู้รู้อ้อมเหมือนกันอ้อมหา
ผู้ผมหลอกออกสามสี่หลอก
ตัวผมไปสอด
ที่แรกเขาเขาไปได้ซอย
ซอยซอยเดียวกันละครับซอยไปจอดอยู่ฝั่งไหน
บุญนะคะ
นี่นี่ครับพ่อไปบุญ
นี่นะครับพ่อไพบูลย์
ไปทะลุ
แตกเบิดเลยแถว
เมื่อที่แรกผมก็เลยจอดนี่ผมก็เลยยางมา
พ่อลงอยู่พ่อกับพ่อก็ลงทาง YouTube นั่นเด้
เขามา
พ่อก็หน้าโปรไฟล์พ่อแล้วลงเห็นอยู่เขาไปกดไลค์กดกำลังใจครับ
ผู้รู้ละถามครูมาทำไมเป็นมาสั่งมา
พี่เก่งนะครับโอ้
นุกเกอร์ค่ะ
ขึ้นนางเยี่ยมเลยมื้อนี้ขึ้นนางโหดเลยมื้อนี้
นะ วันนี้เป็นผปกผู้ปกครอง
ไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้ปกครองเป็นสาว
ผู้ปกครอง
เด้อ
จากบ่ได้
เดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศข้างในให้ดูนะครับเพราะว่า
เผื่อด้วยเผื่อด้วย
เผื่อด้วยนะ
เขาถ่ายหลายบ่ได้เพราะ
มันเป็นลิขสิทธิ์เนาะของทางสถาบันเดี๋ยวมัน
แมน แมนแต่มีเซอร์ไพรส์แน่นอน เรายังไม่บอกเนาะ
มีเซอร์ไพรส์ห้อง
ที่ครูบอก ยังไม่บอกยังไม่บอกเขาคุยกันแล้ว
เซอร์ไพรส์
หลุดแน่
เออนี่รุดตรงนี้รุด
ถ้า
หลุดแน่
ถ้าอยากรู้ต้องเข้าไปดูคลิปพี่นุกเกอร์นะฮะ
ไม่ต้องดูช่องฮักแพง
ต้องดูช่องนี้ด้วย ถ้าวันนี้ไม่ขึ้นถึงพันสองก็จะไม่บอก
เอาดีเดือนหน้าเนาะ
แมน
ดีเดือนหน้า
แต่บอกว่าข่าวดีแน่นอน
แม่น
หนูนี่อยากไปมาก
แมนเอาอย่ามู
เอา
เอาเอาไปใส่ไปใส่
ไปไหน ไปไหน
เอาไปใส่แสดงว่า
ขึ้นเวทีไง
แสดงว่ามีเอาเอานั่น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 
แค่นี้
อ๋อวันงานวันที่หนึ่งน่ะเหรอ
ขึ้นเวทีใหญ่ไงไม่ใช่
อืม
ใหญ่แน่นอน
แล้ว
เวทีใหญ่ใหญ่แน่นอน
เดียวรุดอีกแล้ว
ห้าสิเด็ไปบ่นี่
พี่สปอย
ห้าสิเด็ไปน้ำเขาบ่นี่
เอา
เอาผู้จัด
พี่สั้นก็ต้องไปดิพี่สั้นก็ต้องไปดิผู้จัดการผู้หนึ่ง
ขับรถ
นี่นะครับมือมือขับรถเปลี่ยนผมผู้หนึ่งนะครับนี่พี่สั้นนะครับขับรถเก่ง
แต่ยังไม่บอกว่าไปไหน เวทีอะไรก็ยังไม่บอก
อีกแล้ว
อ่าเซอร์ไพรส์พ่อแม่อีกแล้ว
หรือว่า
แอนแอนแอน
หรือว่าอาจจะยัง
อาจจะยังนะ
คุยแล้วคุยแล้ว
เออ
พี่จะเข้าไปก่อนไหม
ไป
ไปไปเข้าไป
ไป
พ่อคะนั่งรถอยู่ไหนก่อนด้วยจ้ะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวนะคุยกับพ่อข้างนอกกันเลย
น้องเข้าไปแล้วนะครับ
ครูบิ๊กมาแล้วนะครับขออนุญาตสงวนจิตภาพข้างในนะครับโอ้เอาหลอกเดียวผ่านเลย
อ๋อสอบมาเบิดเพื่อนเนาะ
ไปถามข่าวพ่อไปบุญครับพ่อเดินทางมาที่ไกลปะครับ
พวกไกลเลย
มื้อ มื้อพ่อกับผมกับพ่อไปนั่งถ่ายคลิปเนาะอยู่หน้าเวทีอยู่อยู่บ้านใดคือพ่อผมจำบ่ได้คือ
อยู่สำโรงอะสำโรงอยู่บ้านนี้ครับแต่ว่าอยู่อำเภอสำโรง
อยู่อำเภอสำโรง
แถวบ้านหนู
แม่นบ่ ฤดูที่ฤดูกาลที่แล้ว
บ้านโคกกล้อง
แม่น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 
โคกกล้องครับ
น่าจะแม่นครับ
โคกกองตำบลสำโรงถูกต้องถูกต้องถูก
แม่น
เขาไปได้ได้
ต้อง ไปงานวัดเลยเนาะ แต่ว่าพื้นที่ดีดีมื้อนั้น
เขาไม่ได้เป็นคาเฟ่เขาเป็นบ้าน
ไม่เขาเป็นคาเฟ่แต่เขาปิดไปแล้ว
แต่เขาเป็นบ้าน
นี่นี่ใช่ไหม
ใช่เขาเป็นใช่เขาเป็นบ้าน
บรรยากาศดีแห้งครับลม
ลมหนาว
ลม
ลอยนะครับ
ลมลมฝนลมหนาว ปลายฝนต้นหนาว
ทุกคนก็จะจะเห็นแต่อันพี่เก่งกินนะครับ
บอกว่า
เพราะว่า
สปอยเนาะ
อยากถ่าย
เมื่อวานหนูถามว่า พี่เอาไหมไปไปกินพี่ว่า พี่ไม่กินพี่จะกินน้ำไม่อร่อย
มันมี
วันนี้
แต่วันนี้
มันไม่อยากกินอ่ะ
มีการโชว์อะไรแน่นอนแต่ว่า ไม่บอกว่าจะโชว์อยู่ที่ไหน
นะพี่น้อง
แหม
พ่อพ่อแม่แม่รอติดตามนะครับ
ยังไม่บอก นะครับว่าว่าจะโชว์ที่ไหน หรือว่าโชว์บนเวทีอะไร เราก็
แต่ว่ายิ่งใหญ่แน่นอน
แมน
ใหญ่เวทีใหญ่แน่นอน
แต่เพื่อนจัดให้แน่นอนว่า มันเป็นของของของการศึกษาร่วมกับร่วมกับหมอลำนะครับ
ว้าว
เพื่อนก็อาจจะเป็นมีการนันนี่นิดนึง
เออ
แต่เขาบอกอะไรก็ได้เดี๋ยวให้
แม่น
มันต้องให้ต้องให้เขาไปโปรโมท
ใช่
แมนอาจจะมีของมีอันนั้นมีเครื่องอื่นอย่างนะ เป็นพวก เป็นเสือเป็นอีหยังแบบนี้มาอาจ
ที่แบบทาง
แมนอาจจะเป็นของที่ระลึกของอะไรแบบเนี้ย
ภายในงานบ่
แมน
อ่านั่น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 
เพราะว่าแม่แม่เราติดตามเลยนะ
รอติดตามนะครับ อย่าบอกเรื่องว่าหนูว่า spoil เดี๋ยวเขาติดตามเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ถ้าไม่ไปดูช่องพี่นุกเกอร์หนูจะไม่บอกแล้วหนูจะไม่ spoil
โอ้ยเบิ่งช่องพ่อกับแม่แล้ว
แมนก็ดูช่องพ่อแม่น้องฮักแพงด้วยนะครับ ฝาก
กันน้ำกัน
พาพ่อเติงไปยามเบ็ดไปอันหาปลาหาปู
เพราะว่าให้เขาขอให้หนูกิน
ช่องน้องฮักแพงก็จะเป็นช่องทำกับข้าวตอนเช้าลุกขึ้นมาทำกับข้าวตอน
ช่องพี่นุก็จะเป็นแจ้งข่าวสาร
ช่วง แมนช่วง
สารบันเทิง
ช่วงนี้ ช่วงนี้เราอาจจะทำอะไรที่แบบมันเอิกกระเลิกมันอันนี้บ่ได้เนาะ
ไปนั่งขาเจ้าของเลยครับแต่อยู่ถนนเลยนะ
เขาอาจจะทำอย่างที่เกี่ยวกับการบันเทิงหลายบ่ได้เพราะว่าเขาก็ต้องดูสถานการณ์นำ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ต้องให้เกียรติเพิ่นนำก่อนเขาก็เป็นชาวไทยเนาะสถานการณ์บ้านเมืองเราก็ต้องดู เราทำอะไรได้นิดหน่อยเราก็ต้อง เกรงใจเพิ่นนำ ก็สิพยายามถ่ายคลิปถ่ายหยังให้ดู เก็บบรรยากาศการใช้ชีวิตประจำวันแบบเนี้ย
อัปเดตเรื่อยๆเนาะ อัปเดตเรื่อยๆ
แม่น ร้องเพลงร้องหยังก็สิร้องได้นิดหน่อย ก็สิเป็นแบบการบันเทิง เต้นอิหยังก็บ่ได้ เต้นเด้าหยังคือปกติบ่ได้
ร้องเพลงเบาๆ
แม่น เบาเบาคลอคลอไป พ่อพ่อแม่แม่ก็สิได้ดูคลิป ดูบรรยากาศการเป็นอยู่ของพี่พี่ของน้องฮักแพง การใช้บรรยากาศ การใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้ไปก่อน ระหว่างนี้มีงานก็อาจไลฟ์สดต้องพักไปก่อนนะครับ ไลฟ์ไลฟ์สดหน้าเวทีนี้คือไม่มีเลย
ไม่เลย
ก็ก็
ไม่มีเลย
ของเราก็จะมีแค่ทำผมกับแต่งหน้าแค่
แม่น แม่นช่วงทำผมแต่งหน้ามีได้
อืมแต่ว่า
แม่น
ช่วงแบบเสียงเพลง
ช่วงเล่นเล่นดนตรี
แม่น
ก็ก็ไม่ยังไม่อยากให้ยิน
เสียงเพลงนะ
ช่วงเล่นดนตรีเสียงเพลงก็อาจ
ยัง ยังไม่อยาก
พอเล่นปั๊บก็อาจสิตัดออกเลย
เออ
แม่นครับ
ก็จะได้ถ่ายแค่บรรยากาศช่วงแต่งหน้าทำผมอิหยังแบบเนี้ย เพราะว่า
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้
เราก็ต้อง เพิ่นก็สิบ่อยากให้ว่ามีงานเด้ออิหยังแบบเนี้ย โดยโดยที่ว่าฉันยังไลฟ์สดให้เธอดูว่าฉันยังไปแสดงงานอะไรแบบนี้ได้ปกติ
แม่น
มันก็บ่สมควรไงแต่ว่าเขาอนุญาตให้เราทำได้
ถูกต้อง
เราก็ทำได้โดย โดยอยู่ในขอบเขตของเพิ่น
อ่ะ
ติดตามนะคะ บ๊ายบายขอบคุณนะคะ
คลิปให้หน่อยครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม
ขอบคุณนะอย่าลืมติดตามช่องพี่นกเกอร์ลำเพลิน Official นะครับ
อย่าลืมติดตามเด้อครับช่องพี่นุกเกอร์นะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในช่องพี่นุกเกอร์นะครับผม
ช่องพ่อแม่น้องฮักแพงลำเพลิน Official ครับแล้วก็ช่อง
เนี่ยฝากกดติดตามสาม
ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยว
น้อง
สาม
จะพา
ฮักแพงลำเพลิน Official ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ
สี่ช่องนี้นะครับผม ขอบคุณการรับชมทุกไลค์